หลายวันก่อนท่อแก๊สฝังใต้ดินระเบิดแม่ว่องไวเหลือเกินครับกระทรวงแรงงานจับมือกับบริษัทชั้นนำของจีนอบรมการเชื่อมต่อแก๊สธรรมชาติแรงงานไทยมีงานทำแล้วครับ จู่โจมกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอนะครับศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานงานแถลงข่าวความร่วมมือการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านเทคโนโลยีการเชื่อมอัตโนมัติในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและบริษัทซิโนเปคอินเตอร์เนชั่นแนลปิโตรเลียมเซอร์วิสคอร์ปอเรชั่นครับ มารู้จักกับบริษัทซิโนเปคอินเตอร์เนชั่นแนลปิโตรเลียมเซอร์วิสคอร์ปอเรชั่นกันหน่อยนะครับบริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทในเครือของซิโนเปคกรุ๊ปหนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกด้านวิศวกรรมปิโตรเลียมเดินท่อแก๊สธรรมชาติบริษัทปตท.ของไทยยังต้องพึ่งเทคโนโลยีจากเขาเลยนะครับศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าเทคโนโลยีด้านนี้นะครับเขาไม่ถ่ายทอดกันง่ายๆนะครับนี่เป็นเพราะวิกฤตโควิด -19 จีนนำเข้าแรงงานไม่ได้ซิโนเปคกรุ๊ปก็เลยต้องมาอบรมแรงงานในต่างประเทศก็คือประเทศไทยเนี่ยครับเพื่อนำแรงงานเข้าไงล่ะครับนี่ไงผลดีของการล็อกดาวน์ประเทศไทยปลอดเชื้อโควิด -19 วิกฤตจึงเป็นโอกาสครับ
ก็เลยเป็นโอกาสของแรงงานไทยที่จะได้รับการฝึกเริ่มต้นหลักสูตรเบื้องต้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชื่อม ซึ่งจะเป็นการเชื่อมแบบอัตโนมัติ สำหรับรองรับอุตสาหกรรมปิโตรเลียม แต่ว่าในอนาคตก็น่าจะมีหลักสูตรอื่นๆ แล้วก็ความร่วมมือในด้านอื่นๆ เพิ่มเติมด้วย
บริษัทจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจะขนอุปกรณ์จากจีนมาเลยนะมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ครูกอครูฝึกของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนที่จะนำไปขยายผลการฝึกให้แก่นักศึกษาผู้ว่างงานและแรงงานทั่วไปจำนวน 300 คนใน 4 หลักสูตรนะครับซึ่งจะฝึกในศูนย์ฝึกอบรมการเชื่อมที่จังหวัดชลบุรีนะครับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วซิโนแพคก็จะรับเข้าทำงานทันทีครับ
ก็ทำให้แรงงานไทยได้รับโอกาสในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากซิโนเปกแล้วก็ได้มีงานทำด้วยเพราะว่าฝึกเสร็จก็จะได้ทำงานกับซิโนเปกหรือบริษัทในเครือ
ปิโตรเลียม1ใน 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve ของประเทศไทยนะครับดูข่าวป๋าแหงมจู่โจมแล้วไม่ตกงานครับ ช่วงถามแรงตอบแรงสวนเกษตรหลังบ้านที่ป๋าแหงมเริ่มปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนล็อกดาวน์โควิด -19 ใหม่ๆเริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับแต่มีงูครับติดมาตามตะข่ายด้วยครับโอ้ยตื่นเต้นครับกระผมก็รีบแจ้งไปยังเทศบาลเมืองลำสำแก้วเจ้าหน้าที่ก็ขับรถด่วนมาจับงูทันทีครับงูสิงไม่มีพิษหรอกครับแต่มีนิสัยดุร้ายกัดเจ็บน่าดู เจ้าหน้าที่บอกว่าดีแล้วละที่ป๋าแหง็มไม่ทำร้ายงูสิงแล้วถ่ายภาพลงโซเชียลไม่งั้นจะมีความผิดนะครับเพราะงูสิงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองใครเอาไปกินไปทำร้ายถูกจับถูกปรับติดคุกนะครับ
บ้านตาแงบนะครับ งูสิงเป็นสัตว์คุ้มครองฮะครับผมเป็นสัตว์คุ้มครองงูสิงคุ้มครองยังไง เพราะมันมีประโยชน์อะไรตัวนี้ มันช่วยกิน อะไร หนู กินหนู
อ๋อกินหนูมีหน้ามันถึงได้มานี่หนูอยู่นี่เยอะ
อ๋อกินหนู
เห็นแล้วต้องให้เจ้าหน้าที่จับไปปล่อยนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนักปังแหงมเมื่อการบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทงูดูพบว่ามีถึง14ชนิดด้วยกันนะครับคือ 1. งูเขียวกาบหมาก 2. งูจงอาง 3. งูทางมะพร้าวเขียว 4. งูทางมะพร้าวดำหรืองูทางมะพร้าวมาลายูหรืองูหลุนชุน 5. งูทางมะพร้าวแดง 6. งูทางมะพร้าวลายขีด 7. งูทางมะพร้าวหางดำหรืองูใบหรืองูทางมะพร้าวถ้ำ 8. งูสิงเนี่ยแหละครับ 9. งูสิงหางดำ 10. งูสิงหางลายหรืองูสิงลาย 11. งูแสงอาทิตย์ 12. งูหลาม 13. งูหลามปากเป็ดและ 14 งูเหลือมใครทำร้ายสัตว์พวกนี้มีโทษจำคุก 4 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาททีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกระปังแงมนะครับยาวนายปูนปูน